รูปเวทนานะเวทนาคือความสุขความทุกข์ในชีวิตเนี่ยนะความสุขกับความทุกข์เนี่ยบางทีก็เสียดายความสุขบางทีก็เสียดายความทุกข์ เสียดายว่าเสียดายความทุกข์คงไม่เสียดายแต่ว่ามันเป็นภาวะที่ว่าสุขและทุกข์ที่ต้องบริหารในชีวิตเนี่ยทำยังไงจะหนีความทุกข์พ้นทำยังไงจะได้ความสุขมันหนักจริงๆกับการบริหารรูปเวทนาสัญญาคือความจำเนี่ยความจำของเราเนี่ยบางทีมันไปจำเรื่องนู้นจำเรื่องนี้เรื่องมันผ่านไปตั้งนานเนแต่ก็ไปจำมาจนเอามาคิดจนเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีกรูปเวทนาสัญญาสังขารการคิดปรุงแต่งนะคิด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 ซะจนปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมโหฬารเรื่องเล็กๆเรื่องจิ้งจกกลับกลายเป็นคิดเป็นเรื่องไดโนเสาร์เคยไหมโยมแบบนี้ เห็นไหมเราก็เห็นได้ว่าความคิดปรุงแต่งมันคิดซะจน เป็นทุกข์ไปหมดเห็นชัดๆได้ว่าเราอยู่ตรงนี้สว่างๆไม่มีอะไรแต่พอมืดปั๊บผีมาทันทีปรุงแต่ง นะเป็นความหนักของชีวิตนะ แล้วก็รูปเวทนาสัญญา